ค่ะ
บางทีฉันก็อยากเป็นกระเทยจริงๆ
สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ วันนี้เราจะมา บรรยายที่เราไปทัศนศึกษากันนะ ที่สุพรรณ <sighs> เราจะมาดูกันว่าเราไปทำอะไรที่สุพรรณกันมาบ้าง แล้วทำไมถึงไม่ถ่ายคลิปตอนไปสุพรรณเลยนะคะ เพราะว่า ถ่ายไปตั้งเยอะเลย12 นาทีต่อไม่ต่อ หายไง
มีแฟนขี้หึงไม่ยินดีตัวเองมีแฟนที่ใจดี
โอเคถ้างั้นไม่เป็นไร เรามา
เดี๋ยว
เดี๋ยวจะขึ้นรูปให้ตรงนี้
เบบีอันนี้ตอแหล
ฝั่งเนี้ย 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 ตรงเนี้ย ตรงเนี้ย ตรงหมีเนี่ย ตรงมือหมีเนี่ย
เอาอ่านแล้วเหรอ
อัดแล้ว ไม่งั้นจะพูดทำป่าอะไรล่ะ
ถึงแซ่เลย
เสร็จแล้วนะคะ อย่างแรกนะ อย่างแรกเลย ที่เราไปกันก็คือวัดป่าเลไลนะคะ เป็นวัดที่มีโบราณวัตถุนะคะ เยอะ แล้วเราก็ไม่ค่อยรู้ประวัตินะ ไม่ได้ศึกษาเลยตอนไป แล้วก็จะมีน้ำตกจำลองนะ มีรูปปั้น รูปถุงผ้า เขียนสลักไว้ว่าถุงทอง เสร็จแล้วเราต้องโยนเหรียญนะคะ เหรียญบาท โยนเข้าไป โยนเข้าไปแล้วจะโชคดี ถ้าโยน ไม่ลง ก็เสียตังค์ไปเปล่าๆนะ โอเค ต่อไปที่เราไป เดี๋ยวขึ้นรูปไปตรงนี้นะ ตรงนี้เลย ตรงนี้ตรงนี้
อืม
ตรงนี้เนี่ย โอเค ที่ต่อไปนะคะ บึงฉวาก บึงฉวากนะคะ แยกออกเป็น2ส่วนเนาะ มีอควาเรียมแล้วก็สวนสัตว์นะ เราจะมาเล่าในส่วนของอควาเรียมกันก่อนนะ อควาเรียมนะคะ มันจะเป็นลักษณะวงกลมเนาะ วงกลมแล้วก็มีรูตรงกลาง ดูนะมันก็จะเป็นกระจกใส เอาไว้ให้เราเดินลอด แล้วมันก็จะเป็นกระจกใสๆ
อ้าว อยู่ไหนกันล่ะ
ให้เห็นปลาได้นะ
คือเราคิดถึงจังแล้วเธอคือตอน
กลับบ้านได้แล้วมั้ง
โอเคค่ะ
เธอถึง
จะมีเสียงแทรกนิดหน่อย
เธอต้องมองเห็น
ร้องอะไรกันนักกันหนามีตังค์เที่ยวนักนะ
แล้วมันก็จะมี
ที่รู้ว่าหาว่าเธอ
ร้านตุ๊กตา แล้วก็
เธอ
ร้านอาหารนะคะอีกมากมายขึ้นรูปให้
เอออย่ากินเยอะอย่ากินเยอะ
ใจเย็น เดี๋ยวขึ้นให้
เอาวันละวันน่ะ
ช่วงนี้มีความสุขมากๆอยากให้เธอ
เออ เออนั่นแหละก็อย่าอยู่ดึกอย่าอยู่ดึกเออ
แล้วมันก็มีปลาหลายพันมากมายนะคะ
แหละ
เดี๋ยวขึ้นรูปให้ว่ามีพันอะไรบ้าง แต่ไม่ขึ้นทั้งหมดอะ พันเดียวพอ แล้วต่อไปนะคะ ก็เป็นสวนสัตว์เนาะแบ่งออกไปหลายมุมมาก
ไหนกัน อยู่ไหนกันยาย
ซึ่งเราเดินไม่หมด
ฮะ
มุมนกยังไม่ได้ไปเลย
อยู่ไหนกัน
เพราะ
มุมแรกที่เราไปคือมุม
เห็นลงรูปอยู่นี่หนูไม่รู้ว่าพี่วันไปด้วยไหมนะ
เสือและสิงโต เพื่อเรามองอะไร
ฉันก็เพิ่งไป
อืม
มองไข่สิงโตกับเสือดิ
ไปร้องเกะกันเหรอ
เออ
ไปด้วยดีกว่า
ไม่ใช่เรามอง
ไปสิไป
เพื่อเรามองเว้ย
ไปสิแล้วพรุ่งนี้
น่ารักทุกตัวนะ
วันจันทร์มึงเริ่มติดต่อทำงานไป
ลูกเสือก็น่ารักนะคะ เจอเสือขาวด้วย เดี๋ยวขึ้นรูปให้ดู
กูว่ามึงไปทำมาดีแล้ววัน จะได้ดูลูก
ต่อไปนะคะ เราแทนที่จะไปที่
อืม
ตลาดร้อยปีนะคะ เวลามันไม่พอก็เลยไปที่เอกชัยแทนนะ
มันอยู่มันก็นอน น้องก็ไม่ดู
แดนอืม
เอกชัยนะคะเป็นที่สุดท้าย
จะออกไปไหนได้
เอกชัยเป็นโต๊ะเป็นต้นตำรับ ขนมไทย แต่เราก็ไม่ได้ซื้อขนมไทยมานะคะ
มันก็ต้องออกต้องเข้า
ซื้อแต่พวกน้ำพริกมาให้เป็นของฝาก
ไปมันได้เงินน้องก็ไม่ต้องเลี้ยง
โอเค เดี๋ยวขึ้นรูปให้อีกแล้ว ตรงนี้เลย โอเค
มึงจะช่วยเลี้ยงน้อง
3 นาทีเองอะทำไมมันเร็วจังวะ แค่นี้แหละ บ๊ายบาย
มึงเลี้ยง